สวัสดีค่ะ พบกันในช่อง YouTube Princess Aphrodite นะคะ ในคลิปนี้อาจารย์จะพูดเรื่อง รัสเซียกับยูเครนค่ะ สาเหตุที่รัสเซียบุกยูเครนเป็นเพราะอะไร มีหลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร หลายคนเลยนะคะ เข้าใจว่ารัสเซียเนี่ยต้องการขยายอาณาเขตต้องการยิ่งใหญ่ต้องการครองโลก แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะคะ คนที่เริ่มสงครามนี้ไม่ใช่รัสเซีย แต่เป็นสหรัฐอเมริกาค่ะ ประธานาธิบดีโจ ไบเดนกับลูกชายนะคะฮันเตอร์ ไบเดนได้ไปทำห้องแลบอาวุธชีวภาพที่ยูเครนค่ะ ที่เมืองมาริอูโปลนะคะ มีหลายแห่งมากกว่า สามสิบสาม แห่งค่ะ ทีนี้เรื่องมันแดงมาได้ยังไง เขาทำมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องมันเพิ่งมาแดงขึ้นเมื่อ แล็ปท็อปนะคะของคุณฮันเตอร์ ไบเดนลูกชายของคุณโจ ไบเดนเนี่ยเสียค่ะ แล้วคุณฮันเตอร์เนี่ยเอาแล็ปท็อปไปซ่อมที่ร้านคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าลืมไปเอากลับคืนหลังจากที่มันเลยกำหนดการชำระเงินแล้ว ทำให้เจ้าของร้านเนี่ยต้องการที่จะ เอ่อยึดยึดแล็ปท็อปนั้นเพื่อเป็นการ ชดเชยค่าเสียหายของตนเองนะคะ ทีนี้ก่อนจะยึดเนี่ยจะต้องลบข้อมูลในนั้นออกก็เลยเข้าไปดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง ปรากฏว่าไปเจอข้อมูลธุรกิจสีเทาที่อยู่ในยูเครนนะคะ ก็คือการทำห้องแลบชีวภาพแล้วก็มีธุรกิจสีเทาอีกมากมายหลายอย่างเลย ไม่ใช่มีแค่นั้นอันเดียว ทีนี้เรื่องมันก็เลยแดงไปถึงทางการรัสเซียเนื่องจากคนคนนี้เขาเอาไปเผยแพร่ไปกระจายต่อแล้วเขาก็เซฟข้อมูลเก็บไว้นะคะ หลายชุดเลย เก็บเอาไว้เพื่อเป็นพยานนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำเอ่อเขาไม่ได้แบบว่ากล่าวโทษผิด รู้ไปถึงรัสเซีย รัสเซียก็โมโหสิคะ เพราะว่าประชาชนของเขานะคะ ไปตรวจพบว่าใน ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความผิดปกติเหมือนกับโดน สารหรืออาวุธชีวภาพบางอย่างเข้าไปในร่างกายนะคะ ท่านปูตินก็เลยสั่งให้มีการยิงระเบิดนะคะ เข้าไปในยูเครนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการเริ่มสงครามนะคะของรัสเซียกับยูเครนในปีนี้ค่ะ เนี่ยก็คือสาเหตุ ปูตินนะคะ ท่านปูตินไม่ได้เริ่มก่อน คืออุปนิสัยของท่านปูตินเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ใจดีมาก ไม่ทำร้ายใครก่อน เป็นคนรักเด็กนะคะ เข้ากับสัตว์ได้ เข้ากับเสือสิงโตได้ โดยที่เสือสิงโตเนี่ยไม่กัดไม่ทำร้ายอะไรเลย แล้วก็แม้กระทั่งนกพิราบอะไรเงี้ย ก็ยังโบกมือให้ท่านดู ดูในชีวิตประจำวันของท่านนะคะ ดูในวิดีโอเนี่ย เป็นคนที่ใจดีใจเย็นมาก แล้วก็ไม่คิดจะทำร้ายใครก่อนอยู่แล้ว คนรัสเซียนะคะ รักท่านมากทีเดียวค่ะ ไอ้เรื่องราวของคุณโจ ไบเดนกับคุณฮันเตอร์ ไบเดนเนี่ยคะ อาจารย์เอามาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ มันมีเพจ World Update แล้วก็มี Fox News มีเยอะแยะไปหมด ซี เอ็น เอ็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนต่างชาติเขารู้หมดแล้วค่ะว่ามันมาจากไอ้แล็ปท็อปนรกเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขึ้นนะคะมันไม่ใช่รัสเซียไปพานรุกรานเขาก่อนนะคะรัสเซียใจดีมากนะคะเพราะเพราะว่าพอเข้าไปประเทศเขาเนี่ยประชาชนเขาเดือดร้อนก็ช่วยเหลือให้อาหารนะคะให้ที่พักช่วยเหลือมากมายเลยนะคะดูในคลิปที่เขาส่งมาแล้วก็ ทหารนาโต้ไม่มีข้าวกินก็เอาข้าวให้ทหารนาโต้กินนะคะ คือประเทศรัสเซียเนี่ยมีลัคนาราศีมีนซึ่งเป็นราศีของดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเนปจูนเป็นราศีของคนที่ใจดีใจเย็นและใจบุญมากที่สุดในจากราศีนะคะมันเป็นไปได้อยู่แล้วที่เขาจะช่วยศัตรูของเขาค่ะถ้าคนที่เป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยรู้เรื่องดวงจะต้องเข้าใจจุดนี้นะคะคนที่เป็นหมอดูเนี่ยจะรู้ว่าใครโกหกหรือพูดความจริงต่อให้มันมี fake news ทำมาสมจริงแค่ไหนเราก็ดูออกค่ะว่าอันไหนเป็นข่าวจริงข่าวลวงหรืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติมีคนมาโกหกอาจารย์ว่าเขารวยมากเลยนะคะไม่มีหนี้สินเลยรวยร้อยล้านพันล้านแต่พอไปดูในดวงของเขาเขามีดาวไปอยู่ในภพอริเพียบเลยแล้วดาวการเงินเขาไปตกอริมรณวินาศอาจารย์ก็รู้แล้วว่าเขาโกหกค่ะ โหราศาสตร์เดี๋ยวจะบอกได้นะคะว่าใครพูดจริงใครพูดโกหก ไอ้ข่าวที่บอกว่ารัสเซียแพ้ยูเครนมัน fake news ทั้งนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ ดวงของรัสเซียกำลังโดดเด่นมากค่ะลัคนาราศีมีนนะคะดาวพฤหัสบดีทับลัคเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะเป็นเกษตรนะคะดวงดีมากชนะแน่นอนแล้วดียาวไปอีกห้าปีเลยค่ะ ส่วนยูเครนเนี่ยเป็นลัคนาราศีเมษตอนนี้โดนมฤตยูทับลัคอยู่นะคะทับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่ายูเครนก็ใกล้จะหมดกรรมแล้วค่ะน่าจะหมดกรรมประมาณวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะแต่ว่ากรรมก็จะไปตกที่อเมริกาเพราะว่าอเมริกาเนี่ยลัคนาราศีพิจิกนะคะจะโดนมฤตยูเล็งค่ะก็คือหนักเลยแล้วดาวก็ไปอยู่ในเรือนอริเต็มเลยตอนนี้หนี้สินของ ประชากรนะคะมันเยอะมาก หนี้สินของมวลรวมเยอะมากค่ะตอนนี้ประเทศอเมริกาจนลงเยอะนะคะไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจแล้วประเทศมหาอำนาจจริงๆก็คือจีนรัสเซียอินเดียค่ะนะคะอาจจะมีไทยไปด้วยเพราะว่าจีนเอาไทยเข้าไปร่วมกับรัสเซียด้วยค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะเราจะไม่เชื่อ fake news ต่างๆเป็นอันขาดค่ะ